ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลายนะครับ อันนี้ เอ็ม พี ที่สามนี่คือมาบัดเกิดบ้านหนองบอตำบลหนองบออำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี พอพอดีก็ได้มาถึง วัดบุรพาพิสัย วัดบุรพาพิสัยนี่สำคัญจะได้กับ ชีวิตของพ่อนะครับเนื่องจากพอจบป สี่ มาแล้วนะ พอได้เข้ามาบวช เป็นสามเณรอยู่วัดนี่แหละครับ สิพาพี่น้อง ไปเบิ่งภายในวัดนะครับมอง พ่อปอฉลาดน้อย เฮียนหนังสือ ขึ้นนักธรรมอยู่ไสขึ้นโรงเรียนป หนึ่งปสองอยู่ไสก็สิให้พี่น้อง ได้หูได้เห็นนะครับนี่แหละครับวัดนี่แหละขึ้นปหนึ่งอยู่นี่จบปสองอยู่นี่นะครับเชิญครับ วัดบุรพา ตั้งแต่ก่อนนี่มี กุฏิยาวหลังหนึ่งกุฏิใหญ่อยู่นี่ อยู่หม่อง <coughs> ฐานเฮียสวงเขาเอิ้นเฮียสวง นะครับ ก็เป็น ยาปทานยาปทานเช่น ยาปทานเก่ายาปทาน บ้านหนองบอนี่แหละ ที่ เป็นเจ้าอาวาสวัด สมัยนั้นนะครับ มันสิมี กุฏิหลังยาวอยู่นี่นะครับ ตัวนี้ <coughs> สมัยแต่ก่อนเขาเอิ้นสิม อันสมัยนี้เขาเอิ้นโบสถ์ล่ะโบสถ์สิม โบสถ์อนุรักษ์ไว้บ่ให้ ม้างให้เป็น เอาไว้เพื่ออนุรักษ์นะครับ อันนี้หัวแจก อันนี้หัวแจก เอ่อกุฏิใหญ่ ใหญ่ยาวอันนี้ล่ะ ยังบ่ทันเช่นเพิ่นอยู่แต่ก่อน เดี๋ยวนี้เพิ่นก็ม้างลงแล้วก็เพิ่นก็มาเฮ็ดเป็น ที่ไว้เฮียสวงนะครับเฮียสวงก็เฮียยาวเฮียสวงเฮียยาวนี่ล่ะเฮียแข็งเฮานี่ล่ะนะครับ <coughs> มองนี่ มองนี่เป็นหัวแจก หัวแจก ที่ คุณพ่อเฮียนปหนึ่งอยู่นี่แหละ จบปหนึ่งอยู่นี่ปสองแล้วไปจบอยู่หัวแจกหลังใหญ่นะครับ อันนี้หัวแจกน้อยอันนั้นหัวแจกใหญ่ ตั้งแต่ก่อนมุงกระเบื้อง ต่อมามามุงสังกะสี โบสถ์นี่บ่ทันมี ประตูโขงนั้นบ่ทันมีแต่สมัยพ่อบวชบ่ทันมี ปิดทางทางทางนั้นบ่มีบ่มีทางเขามีทางเขาทางเดียว โบสถ์นี่มาสร้างใหม่โบสถ์สร้างใหม่ ผู้นั้นสมเด็จมหาธีราจารย์ องค์ต่อมาพระเทพราจารย์เจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานี อันนั้นประธานฝ่าย สาธารณสงเคราะห์ ของมหาเถระสมาคม นะครับ พระพิ พระพิพัฒน์ วชิโรภาสที่ปรึกษาปลัดกระทรวง มหาดไทยพระปัญญา วชิโนลีที่ปรึกษาปลัดกระทรวง มหาดไทย พระราชธรรมเมสุธี เจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานี ตอนนี้ไปเฮ็ดกิจกรรม นะ อันนี้เกียนเก่า เกียนสมัยนั้น เปิดเอาไว้ทำสาธารณประโยชน์ หัวแจกแล้วนี่แหละที่ ที่คุณพ่อมาเฮียนเฮียนปสอง จบปสองอยู่นี่ บัดนี้เขาสร้างโรงเรียน วิจิตรราชสามัคคีมาอยู่ทางพูนทางเขาเอิ้นดอนแต่ก่อน ไปสร้างจังไปขึ้นปสามอยู่พุ่นจังไปจบปสี่อยู่พุ่นนะครับ นี่ครับ บวชไปเน้นกับมาทำกิจกรรมอยู่นี่แหละที่นี่เบิ่งมองนอนบัดนี้มองนอนเน้นฉลาดตะกี้ อายุสิบสองปีมาเบิ่งมองนอนเนี่ย เบิ่งมองนอน ตรงพุ่นเป็นโรงเรียนวิจิตรราชสามัคคีไปขึ้นปสามอยู่พุ่นไปจบปสี่อยู่พุ่น นะครับออกจากโรงเรียนนั้นก็อายุสิบสองปีก็มาบวชอยู่วัดนี้นะครับ บวช บวชเข้ามาแล้วก็บ่ได้ไปพักอยู่ กุฏินะครับบ่ได้ไปพักอยู่ ศาลา กับเวลานอน ทองนวโกวาททองหนังสือ ทองนักธรรมก็มา มานอนอยู่ สิมหรือโบสถ์น้อยหลังนี้แหละครับ แต่ก่อนเพิ่นบ่ทันลาดซีเมนต์บ่ทันได้ต่อสดออกมาจังซี่ดอก เป็นสดธรรมดานะครับ อันนี้เพิ่งปรับปรุงใหม่เฮ็ดใหม่ ที่นี่มองนอนอยู่นี่ นี่มองนอน ปูสาดอยู่นี่ แล้วก็ ทั้งทั้งนั้นสิมี ขวดโหลขวดกระดูกเต็มอยู่นี่แหละครับ ตอนนี้เพิ่นเอากองมาไว้นี่ปูสาดนี่หลัง หลังเทียก็มีหมู่มานอน มานอนเป็นหมู่ หลังเทียก็มีพระเพิ่นนอนอยู่ทางใน ผมเป็นเณรน้อยๆผมก็นอนอยู่ทางนอกทองก่อนลำไตตะเกียงอยู่นี่แหละตะเกียงตะเกียงน้อยๆนะครับ มองนอนมองนอนพอ เป็นเณรอายุสิบสองปี บวชอยู่วัดนี้ปีหนึ่ง ก็เลยได้เข้าไปอยู่ในเมืองอุบลราชธานี ไปอยู่พุ่นก็ไปอยู่วัดบุรพาคือกัน ตัวนั้นวัดบุรพารามตัวนี้วัดบุรพาพิสัยหนองบ่อ ตำบลหนองบ่อบ้านเกิดของพ่อเอง ก็เลยเข้าไปอยู่พุ่นไปจบนักธรรม โทอยู่พุ่นจบนักธรรมเอกอยู่พุ่นไปเรียนมหาอยู่พุ่นละ อยู่ในเมืองอุบลราชธานีไปอยู่น้ำ อาวอาวเป็น เจ้าอาวาสวัดบุรพาอาวปลัดกาญจโน ตอนนี้เพิ่นเสียชีวิตไปแล้วล่ะ อันนี้หนองบ่อชุมชนนวัตกรรมนวัฒนธรรมนะครับ หนองบ่อ ชุมชน นวัฒนธรรมนะครับ คือบ้านหนองบ่อนี่สิ เป็นบ้านมีน้ำมีปูมีปลา มีหนอง มีกุด มีกุดผ้ากุดฮีกุดนาแซงกุดตาบาดกุดตาจัน มีซี่เท่า มี ทั้งเซ่ทั้งนี้ก็มีกุดสำงาเขาสิเอิ้นกุด กุดนี่ก็คือหนองล่ะมันทางหนองใหญ่ นะครับคำภาษาไทยจักสิว่าจังไดเนาะครับ อ่าเป็นแหล่งที่ทำมาหากินของชาวตำบลหนองบ่อนะครับ ก็สิมี เครื่องหากินนี่ก็มีคลอง มีไส้ มีซุ้ม นะครับนี่เป็นเป็นเอามา จัดกิจกรรมให้เบิ่งนะครับเป็นหนองบ่อ ชุมชนนวัฒนธรรมนะครับ วัฒนธรรมบ้านนี้ก็คือ วัฒนธรรมมาจากประเทศลาว เวียงจันทน์พุ่นละเพราะฉะนั้นภาษาเว้าสิต่างกันนะครับ ภาษาเว้าจะสิเป็นแล้วก็ส่วนมากสุดใส่ สุดใส่ในหมู่บ้านนี่ส่วนมากสิใส่แบบพอนี่ ผ้าขากวย ผ้าเขาเอิ้นผ้าอีหยังล่ะ ผ้าขากบ <laughs> บ้านหนองบ่อเขาเอิ้นผ้าขากบ เสียไหมจุบบักเกียย้อมบักเกีย นี่แหละครับคือวิถีชีวิตของคนบ้านหนองบ่อ นะครับ เขาเขียนคำขวัญไว้หั่น อยู่ทางไหน จำบ่ได้ว่าคำขวัญจักเป็นว่าจังไดนะครับ เดี๋ยวบัญชีรถแล้วสิออกไปอ่านเบิ่งนะครับ นี่คือ วัด ที่ทำสำคัญสำหรับตัวพอ ออกจากโรงเรียนป สี่ก็มา เฮียนอยู่ดีนะครับ มาเฮียนป หนึ่งปสองจบปหนึ่งปสองไปจบปสามปสี่ญี่ปุ่น ต่อมาก็มาบวชนะครับ บวชอยู่ปีนึงแล้วก็ย้ายเข้าไปอยู่วัดบุรพารามในเมืองอุบลราชธานี ก็จะไปเรียนหนังสือจบนักธรรมโทธรรมเอกอยู่พุ่นนะครับ วันนี้ นี่ ว่าสิไปศูนย์เรียนรู้ผ้าไหมนี่แหละ พอว่าสิไปเสียน สวนศูนย์เรียนรู้ผ้าไหมมันอยู่กลางบ้านอยู่พูน อ่า พอดี อ่าครูเบิ่งศูนย์เบิ่งแย่งศูนย์ก็คือ เอ่อคุณแม่ติมนั่นเพิ่นติดโควิดก็เลยบ่ได้ไปนะครับ เอาไว้โอกาสหน้าจังสิ พาไปนำเสนอนะครับ ช่วงนี้ก็สิออกจากวัดนี่ก็สิไป ไปเบิ่งหน้าบัดนี้ แต่ยังข่าวว่าลูกหลานนั่น อ่า ดำนาก็เลยสิเอากับข้าวกับน้ำไปส่งลูกส่งหลาน ไปกินข้าวน้ำเขาเขาว่าเขาสิแกงหน่อไม้ให้กินว่าซั่น ไปติดตามพอ พอเห็นเขาเขียนไว้ว่าบ้านหนองบ่ออย่างนี้ โอ้ ยังอีกเฮียเฮียสวงเขาเอิ้นว่าเฮียสวง เฮียแข่งเนี่ยแข่งเรือเฮียแข่งเนี่ยชื่อว่านางคำเปียวละอองลม อันซื้อมาจากทางบ้านธาตุอำเภอเขื่อง นางคำเปียวละอองลมอยากเสียไปเบิ่งสิไป ให้พี่น้องได้เห็นเบิ่งว่าเฮียสวงบ้านหนองบ่อ มันเป็นอย่างไรนะครับ ติดตามมาแล้วครับ บ้านหนองบ่อหมู่สองตัวนี้บ้านหนองบ่อหมู่สอง พ่อน่ะเกิดอยู่หมู่หนึ่ง มองมองห้องเฮืออยู่นี่แต่ก่อนมันเป็น หัวแจก หัวแจก มองยาพอทานใหญ่อยู่ยาพอทานเช่น อันนี้แน่แก่ แน่แก่เวลาสิไปแข่ง กัน สิไปแข่งอุบลตะกอนนั่นเชียเอาลงน้ำนี่แจบเอาลงน้ำก็ลองลงไปบัดมาก็พายขึ้นมา ซุมื้อนี้บ่ได้ เอ่อเอาไปอันนั้นยากเอาขึ้นนี่แล้วก็เอาใส่รถแจไปรถ ครับมาเบิ่งเฮือบัดนี้ ตั้งแต่ก่อนเฮียนี่ เวลาหัวหัวมันมันสิขึ้นเปิงเซิงขึ้น แล้วก็สิมีลาย ซุมื้อนี้เฮียบ่มีลายนะครับ อ่า หาง ท้ายเฮียนี่ก็เป็นเป็นสั้นๆ แต่ก่อนมันสิเป็น เพิ่นเห็นผู้สาวงามๆเพิ่นว่าว่าโอ้ยมันคือท้ายเฮียสวงแท้เนาะเพิ่นว่า ซุมื้อนี้ท้ายเฮียสวงบ่เป็นจังซั่นนะครับสั้นๆนะครับ อ่าสั้นๆแต่ว่าทั้งหัวนี่ก็ สียาวๆจะหลอดไปก็ใส่บุล่ะ อยู่ใส่ แล้วก็เฮียนี่สีลายมัดสีแต้มเป็นลิงเป็นลาย นะครับ นี่คือสิแม่นหัวมัน นี่หัวมันครับเป็นสิแต่หัวเฮียสมัยก่อนบ่เป็นจังซั่น หัวเฮียสมัยก่อนนั่นมันมีบ่มันยังเหลือบ่ อยู่นี่ เอ่อ ของสมัยใหม่นั่นของสมัยใหม่นี่ นี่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 ของสมัยเก่าครับนี่นี่ นี่ของสมัยใหม่ ท้ายเฮียสมัยใหม่หัวเฮียสมัยใหม่นี่ นี่ของสมัยเก่าครับนี่มันสิเป็นลายจังซี่ครับ นี่ นี่ม้วนเป็นลายนี่เพิ่นยังเก็บไว้อนุรักษ์ไว้อยู่ นะครับ นี่ล่ะลายเฮียก็เป็นคล้ายๆจังซี่ล่ะ ลาย ซุมื้อนี่เป็น เฮียบ่มีลาย หัวก็บ่เป็นเปิงเซิงคือจังซี่นี่แต่ก่อนมันสิเป็นจังซี่ คันเห็นผู้สาวก็ว่าโอ้ยมันคือถ่ายเฮียสวงซะเนาะมาเปิงเซิงซะเนาะเพิ่นว่า ทีนี้ทางกลางมันนี่ แต่ก่อนใส่ไม้คาด เขาบ่เอาไม้แบบนี้ใส่นะครับ ไม้คาดนี่คือไม้คาดอ่าเอาไม้ไผ่ไม้ไผ่เอาแต่เงามันขึ้นมาแล้วก็ เวลาสิเอาไปลงนี่เขาเขาเจ้าสิขันสนอดแบบนี้ นี่ นี่ขันสนอดให้เฮียมันดีดขึ้น ให้มันฟูขึ้นเวลา ลงน่ะมันสิบ่จม มันสิแลน เวลาลงไปแล้วมันบ่แลนสาวเบิงสาวเบิงคือออกพายเบิงมันบ่แลนกับ ขันเข้าไม้ขันขันเข้าไม้มันบ่แลนกับ เมื่อยออก นี่คือแตงแตงเฮียแตงเฮียใส่น้ำ น้ำไหลก็แตงแนวหนึ่งน้ำน้ำนิ่งก็แตงแนวหนึ่ง นี่คือวิถีชีวิตของ ชาวบ้านหนองบอนะครับ สังเกตบางคนลงเฮียนี่ สิใส่เสื้อดำแนวนี้หมดนี่ ถ้าเฮียดำปื้อปื้อลงมาแล้วบ่ต้องบอกว่าบ้านใดบ้านหนองบอตำบลหนองบออำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี นี่คือวิถีชีวิตของคนบ้านหนองบอบ้านผม แล้วก็อีกสำเนียงเว้านะครับ อ่ะบาดนี้มาเบิ่งแล้วในวัดในว่าที่ผมเคยอยู่แล้ว อ่า ต่อไปที่ผมก็สิเดินทางไป อ่าต่ออีกนะครับ อ่า ช็อตนี้เอาไว้สำนิทสก่อน ก็ขออวยพรอวยชัยให้ลูกให้หลานผู้ติดตาม YouTube ของพอ ซอย กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พอหลายๆเด้อขอขอบคุณขอบคุณลูกหลานผู้ติดตามนี่คือบ้านเกิดบ้านหนองบอตำบลหนองบออำเภอเมืองจังหวัดอุบลให้ลูกให้หลานอยู่เย็นเป็นสุขตลอดปลอดภัยให้ร่ำให้รวยทุกผู้ทุกคนสวัสดีครับ